มีประสิทธิภาพที่สามารถตรวจสอบได้อืมนะ
สวัสดีครับ เออเอา แล้วเขาเอาหยังตัดบัดนี้ ตอบกูได้อยู่บ่
อืม แล้วเครื่องนี้สามารถรู้ได้ไหมว่าเขาใช้อะไรตัด
อืม
ตัดเส้นผมนี้
นั่นละปัญหามัน
เออ
มันระบุ
แต่
มันระบุ อ่า ใช้อะไรตัดเลยบ่หรือแต่ว่า
เออ
หรือแต่พูดว่าของมีคมแค่นี้
ไม่ไม่คือความหมายน่ะคืออยากจะรู้ว่ามันเชื่อมโยงไปหาอ่าจำเลยได้ยังไงเออ
<coughs> นั่นละกูจะถามนะนะปัญหามัน
เออมันเชื่อมโยงไปหาจำเลยได้ไงเส้นผมเอามาต่อกันเป็นรอยตัดเดียวกันเออ
อืม แต่ก็หาคำตอบให้มาได้บัดนี้
ซึ่งเป็นอ่าซึ่งซึ่งตรวจได้ว่าเป็นทางญาติทางฝ่ายแม่อืมซึ่งญาติทางฝ่ายแม่ก็คือมีสิบคนอ่าประมาณประมาณเจ็ดแปดคนสิบคนอืม
อืม เฮ็ดจั่งใดมีลายนิ้ว
มันเป็นใคร
มันมีลายมันมันมีลายนิ้วมือบ่หรือยังไง
เออเป็นของใครอืม
บาดนี้เอ้า
อืม
ปัญหามันนี่นะ
แล้วจุดเชื่อมโยงถึงถึงจำเลยนี่คืออะไรเออจากการตรวจเส้นผมเนี่ยอืม
อืม
นี่คือเรางงตรงนี้ไงอืม
มันก็เฮาปึกเฮาหนาเนาะแม่นเนาะเนาะบ่รู้จัก
อ๋อพญาไหลบอกว่าใช้มีดกรีดยางตัดเออ
อืม อ้อรู้จักแล้วบาดนี้
เครื่องตัวนี้ตรวจได้เลยแบบนี้ไหม
มีดกรีดยาง โอ้ มีดกรีดยางตัด
เออคำตอบที่ได้ว่าเอาอะไรตัดนี่คือใช้เครื่องใช้อ่ามีดกรีดยางใช่ไหมเอออันนี้เราอยากถามเลยอันนี้นะเออ
อืมตัด อืม
ถ้าระบุได้แบบนี้เออเราก็โอเคอืมแต่เรานะไม่รู้หรอกนะว่าในเนื้อในในผลรายงานจากการตรวจแล้วนะมันมันมีอะไรบ้างข้อความที่ว่าผลผลจากการนั้นตรวจล่ะรายงานมันคืออะไรนะอืมนี่แหละแต่ละช่องแต่ละคนก็ไม่ได้รู้เหมือนกันนั่นแหละ
อืม บ่มีห้ามรู้จักดอก
เออ
เพิ่นมาเว้าใส่กูอีกซ้ำหนาบัดนี้
อืม
หลอกให้ลูกกูตายว่ะ
สำคัญ ต่อผมเผาไปแล้วเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าเป็นเส้นเดียวกันอืม
เขาก็สิมีอยู่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยจักแนวใดล่ะเราก็บ่รู้จักเนาะ
อืม นี่นะคือสิ่งที่เราไม่รู้นะว่ามันเชื่อมโยงมาถึงจำเลยได้ยังไงถึงได้ตกมาเป็นจำเลยนะนะเออ
อืม อืม มันก็มีข้อถกเถียงกันโต้แย้งกัน ก็จะเอาหลักฐานมางัดกัน มันก็เท่านั้นตั่ว แม่นบ่ อืม อ่านอะไรหน่อย
มีรากได้ยังไงถ้าตัดผมน้องแล้วเอาแล้วเอามาแอบไปใส่รถพ่อรูปหล่อ มีรากได้ยังไงใช่ค่ะคนเอ่อคนเป็นผู้ปกครองทำไมไม่คิดติดตามหาลูกอืม จิตใต้สำนึกต้องมีมากกว่าชาวบ้านเพราะลูกตัวเองเพราะเป็นลูกตัวเองแม่นค่ะพี่ธนกิจเนาะอืม นี่แหละ กลับกลายเป็นเอ่อพอพอ พอจบเรื่องพอเจอพออะไรแล้วทุกวันนี้มาว่าไงเออบอกไม่ใช่หน้าที่ อ่ะ มันหน้าที่ไผซะ <laughs> โยนหน้าที่ให้คนอื่นในการตามหาเฉยเลย
โยนความรับผิดชอบ
ไอ้เนาะอืม
แล้วนี่ก็เว้า
อืม
มันสมควรสิปลดออกจากปากอยู่บ่
ที่ไม่ไปเออที่ไม่ไปตามหาเพราะไม่ไม่ใช่หน้าที่มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ว่าสัญญนไปคุณได้เออ
แต่ชาวบ้านเขาปัญหาทึดๆอยู่
ปัดเจ้าหน้าที่ไปมาขอความร่วมมือกับชาวบ้านได้บัดนี้เออก็ยากชาวบ้านบัดนี้เออเอา
อืม เอ๊ะจะได้บางหาพะนอหกพะนอนี่จะได้มันสินั่นเนาะแม่นบ่
อืม
มันสิหาทนติ
เจ้าหน้าที่แค่สิบนายสิบนายยี่สิบนาย
คนเขาก็เมื่อยคือเดียว อ้ายกูเมื่อยเด้อ
กำลังแค่นี้เหรอจะเจอเออขอถาม
อ้ายกูแม่นบอกกูเมื่อยแม่นลูกกูหนาเพิ่นว่าแต่เขาก็ยังบ่ขึ้นไปเพิ่นว่า
อืม อืม
มันก็คิดได้แหมแม่นบ่ เขาเมื่อยแล้วเขาก็เมื่อยหนาเขาสิออนซอนติฮอดเวลาเขาเลยกันเนาะ อืม เฮ็ดจั่งใดยังคิดได้จั่งซั้น แต่เราถามแต่ดีก็สิตายเข้าบัดนี้ซักแงกเข้าแม่ อืมพอเราออกมาพูดผัดเถียงอยู่บบๆอยู่
ค่ะ พี่บาวเดียนะคะช่างตั้มพลีก็ตอบไปว่าเรื่องอื่นกูไม่รู้ อืม แต่เรื่องสันดานคนในหมู่บ้านกูรู้ดี <laughs> คือสิประมาณนั่นล่ะเออเรื่องวิชาการหรือเรื่องกฎหมายหรือเรื่องเครื่องซิงโครตรอนกูไม่รู้เออ <laughs> ไม่ต้องมาอยากได้อะไรกับกูแบบนั้นเออ
จ๊ะ
แต่เรื่องเรื่องสถานการณ์หรือเรื่องนิสัยใจคอคนในหมู่บ้านกูก็รู้อยู่นะเออ
เขารู้กันหมดทั่วโลกเพิ่นว่า
เขารู้กันหมดทั่วโลกทำไมกูไม่รู้วะทั่วโลกเลยเหรอเออ
<coughs> อืม แต่แต่มันออกมาพิมพ์นั้นมันมันรู้แค่ไหนกูถามมันแค่นั้นแหละ
อืม
รู้จักซ้ำไหน
แน่ก็มามาบอกกูหน่อยเออมา
ก็รู้จักพอกำกานี่ เออรู้จักพอกำกานี่
มาบอกหน่อยว่าเออเป็นยังไงเครื่องมันเป็นยังไงเออ
อืม ก็ไปถ่ายตอนมันทำงานออกมามึงนู้ตอนมันทำงานน่ะ
<laughs>
อืมไปเบิ่งนู้นน่ะตอนเขาเฮ็ดงานน่ะ
อืม มาถามว่าอะไรนะรู้เรื่องเครื่อง ไม่รู้เรื่องใช่ไหมไม่รู้เรื่องเครื่องซิงโครตรอนแล้วมา
อืม เออ มันออกมาพูด
ออกมาพูดอะไรแบบนี้
อืมกูก็บ่ได้พูดห่าหยัง
อ่ะกูไม่ได้บอกว่ากูรู้นะเออ
อืม
เรื่องเสื้อเครื่องอันนี้นะกูยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำอืม
อืม คนที่ออกมาพูดดิ
<laughs> เออ
เจ้าภาพเดี๋ยวเขารู้จักติติ
คือคือ
ก็เอาเอาจากคำปากเขามาพูดเหมือนกัน
คือแต่ละช่องน่ะ ก็คือมั่นใจในเครื่องนี้นะฝั่งนู้นน่ะ มั่นใจในเครื่องซิโนตอนนั่นแหละเออก็เลยก็เลยต้องออกมานั่งตั้งคำถามว่า
อืมมั่นใจ
เออ มันใช้งานยังไงมันแบบไหนมัน
อืม
เออมันเก่งแบบไหนเอออะไรยังไง แล้วอ่าหลักฐานที่ได้มาน่ะ คือเส้นผมหรือเส้นขนน่ะ มันได้มายังไง อืมการได้มาของเส้นขนเส้นผมนั้นมันได้มายังไง
อืม
ลักษณะมันเป็นยังไง เออ ผลของการตรวจของเครื่องนี้อ่ะที่ว่าเจ๋งที่ว่าเด็ดที่ว่าเยี่ยมเนี่ย อืม มันเป็นยังไง อืม นะเขาระบุได้เลยได้เลยไหมเออ ได้ระบุได้เลยไหมอืม <laughs> ไมเกรนขึ้น <laughs> จ้า
อืมเอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่เข้ามาทักทายเนาะอ่าเข้ามาใหม่ค่ะ
ค่ะ น้ำผสม
ครับผม เอารอฟังเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละ มาถามกูแบบนี้กูก็จัดเต็มคาราเบลอ่า มันวอนแต่เช้า กูมันยังได้สเต็กข้าวอยู่เด้อนี่เด้ออืมบอกคักๆเด้ออืม พูดเหมือนตัวเองรู้ดี พูดเหมือนตัวเองรู้ดี เหมือนตัวเองเห็นอ่าพูดเหมือนตัวเองรู้มาหูจักพอกำกานี่อ่ารู้สิบปัจจะพูดร้อย ครับผม มันเป็นจังไดเคยเห็นแหละติ มาผมมาใช้คำถามแบบนี้กับกู โอ้โหกูก็จัดสิเออกูจะจงไว้เหรออ่าแต่กระเพิงไปละตีบาทนี่นะแสดงบาทนี่นะถ้ามีมารยาทกูก็พูดดี อืม มันอยากได้ความอวยพรแต่เช้าติเออกูก็จัดให้สิอ่า <laughs> หมอยหลุมหมอยลอกไปแหละนะมึง เออ มันไปทางไหนแล้ว เอิ้นมันเข้ามาใหม่เนาะเอิ้นมันเข้ามาใหม่เนาะ